สวัสดีครับ วันนี้พี่นัทพาแอ่วนะครับ อยู่ที่แยกลาดพร้าวนั่นเองนะ ตอนนี้นะครับอยู่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะ เรากำลังจะเดินตามสกายวอล์ก บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวไปนั่นเองนะครับ คุ้นๆกันหรือยังครับทุกคนว่าผมกำลังจะพาทุกคนไปที่ไหนเอ่ย เราจะเดินทางตรงนี้นะครับ เดินตามสกายวอล์กไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เราจะมาลงตรงหน้าโลตัสนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ไกลๆทางนู้นนะ ทางนู้นนู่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 นเราจะไปตรงนู้นแหละครับ และแล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จุดหมายของเรานั่นเองนะ นั่นก็คือจ๊อดแฟร์ ตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะครับ ซึ่งเปิดใหม่นั่นเองนะ อยู่ตรงแดนนฤมิตเก่านั่นเองนะครับ ตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะครับ ก็รวบรวมตลาดนัดต่างๆมากมายมาไว้ตรงที่เดียวเลยนะครับ ซึ่งมีร้านอาหารมากมายที่มาออกร้านในตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ ซึ่งในตลาดนะเขาก็มีรถเก่าๆมาให้เราได้ถ่ายรูปยนต์โฉมกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นแบบผมเนี่ยนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะรถแบบนี้นะครับ ซึ่งได้เห็นวันนี้นะครับ ก็โชคดีมากๆเลยนะ สำหรับรถเก่ารถคลาสสิกโบราณแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปนะ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ เขาไม่คิดค่าบริการนั่นเองนะ เขาก็จัด บริการไว้ให้กับคนที่มาเที่ยวตลาดนัดที่นี่นะครับ ได้ถ่ายรูปยนต์โฉมกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ คนเยอะมากๆขอบอก พื้นที่ในตลาดจ๊อดแฟร์ตรงนี้นะครับ เมื่อยุคเก่ายุคดั้งเดิมเลยเนี่ยนะครับ ก็เคยเป็นแดนนฤมิตนั่นเองนะ ก็คือสวนสนุกนั่นเองนะครับ แห่งแรกเลยนะ ซึ่งเป็นสวนสนุกยุคดั้งเดิมที่ก่อกำเนิดขึ้นในยุคแรกๆเลยนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่า ตลาดจ๊อดแฟร์นะ ก็มาทำให้แดนนฤมิตมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวบ้างนะ ตลาดจ๊อดแฟร์อยู่ตรงไหนก็เดินทางไม่ยากเลยนะ สำหรับใครต้องการนำรถส่วนตัวมาก็มาง่ายมากๆเลยตามถนนพหลโยธินมาเปิดแมป Google มาก็มาถูกแล้วนะครับ สำหรับใครต้องการเดินทางสาธารณะนะ ก็นั่ง บี ที เอส รถไฟฟ้านะครับ มาลงที่ห้าแยกลาดพร้าว เดินย้อนขึ้นมาอีกเล็กน้อยก็จะถึงตลาดจ๊อดแฟร์แล้วนั่นเองบรรยากาศภายนอกตลาดจ๊อดแฟร์ไปแล้วนะครับ ก็สวยมากๆแล้วนะ เราเข้ามาพื้นที่ด้านในของโซนร้านอาหารกันบ้างดีกว่านะครับ ร้านค้าในตลาดจ๊อดแฟร์นะ เขาก็มีมากมายให้เลือกสรรเลยนะ สำหรับใครที่ชอบเดินตลาดแบบนี้นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ร้านอาหารต่างๆที่มีอยู่ในตลาดจ๊อดแฟร์แห่งนี้นะ เขาก็คัดสรรคุณภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแต่ร้านอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ตัวแทนขายอ่ะ
แดนเนรมิตในอดีตที่เคยเป็นสวนสนุกกับแดนเนรมิตในปัจจุบันกลายเป็นตลาดนัดจ๊อดแฟร์ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะก็มาย้อนอดีตกันได้ที่นี่เลยนะครับ สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากนะอย่างที่ผมแจ้งไปต้นคลิปแล้วนั่นเองนะเดินทางตามผมมาได้เลยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วไม่หลงแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจช่องพี่นัทพาแอ่วกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ต่อไป สวัสดีครับ